สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ต่อไปเป็นการยิงมือเดียวสิบเมตรห้านัด เปลี่ยนแมกกาซีน ต่อด้วยยิงสองมือห้านัด ใช้เวลาสิบห้าวินาที
ครับเส้นขาวนะครับเส้นขาวใช้เส้นขาวนะครับ
เส้นขาวนะฮะ เส้นขาวเห็นไหมครับ มาตรงเลื่อนไปอีกก้าวหนึ่ง โอเคก้าวหนึ่ง
พลูหนึ่งแม็กบรรจุ
หนึ่งแมกกาซีนบรรจุ
พร้อม
พร้อม
พร้อม เริ่มยิง
สิบวิ ของพวกเราจ่านี้ให้ยี่สิบวิ
ผู้ยิงเก็บซองกระสุน
เขียนเป้า เขียนเป้าครับ